สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมานำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับผม เหรียญนี้ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านระยะเวลามาแล้วปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระยะเวลามาแล้ว เก้า ปีนะครับ นะครับ หลวงพ่อสุพจน์ท่านก็ให้ความนับถือหลวงปู่ทวดมากนะครับ ถ้าใครไปกุฏิท่านจะเห็นนะนะ มีแต่หลวงปู่ทวดเต็มไปหมดเลยนะรูปปั้นหลวงปู่ทวด นะครับ ท่าน ผมว่าท่านจิตมีจิตสื่อกันได้นะฮะ มีจิตสื่อกันได้ หลวงพ่อสุพจน์นี่ท่านเป็นพระที่มีเจโตปริยานนะครับผม นะมีเจโตปริยานอย่างรู้จิตใจคนเราคิดอะไรเนี่ยท่านจะก็จะตอบเหมือนกันนะนะครับใครเป็นลูกศิษย์จะรู้ดีนะ เรื่องที่แปลกนะครับฮานะครับฮาเป็นเรื่องฮา ถ้าไปหาท่านวันแรกท่านตะโกนเรียก กูอยู่นี่ แปลกมากผมไม่เกจิมาหลายองค์ไม่เคยเจอ เอ๊ะทำไมจะพระเกจิดังทำไมมานั่งอย่างนั้นนะแกนั่งอยู่ตรงศาลาแกตรงนั้นนะ แล้วลูกศิษย์ก็จะผ่านไปมาทั้งวันก็ไปกราบท่านคุยเรื่องนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องธรรมะ ธรรมะแบบ ชาวบ้านชาวบ้านอะว่าง่ายๆนะครับลูกศิษย์ลูกรักกันท่านท่านมากนะครับแล้วก็วัตถุมงคลท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ห้อยไปป้องกันไปให้โชคลาภนะครับ ท่านเองก็ ยังเคยมีข่าวตั้งเยอะแยะนะครับมือจุ่มกดแล้วไม่เป็นไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะ ท่านเสก อัดปลุกเสก ด้วยพลังแรงเยอะ นะครับท่านเป็นพระเกจิที่ดังในสมัยหนุ่มๆนะครับดังในหนุ่มๆนะครับเข้าพิธีปลุกเสกเริ่มหนุ่มแต่ลายมือสวย นะครับลายมือสวยจานยันสวยครั้งหนึ่งผมยังคิดเอ๊ะทำไม ทำไมทำไมท่านจานยันออกมาสวยอย่างนั้นท่านก็ตอบเลยนะครับว่า ท่านเคยได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับเข็มจานทองคำเลยนะครับ จากการจานยันนี่แหละครับเออท่านก็ตอบเฉยเลยนะ เหมือนกันอย่างที่บอกครับท่านรู้ มีเจโตปริยานนะครับ อย่างรู้จิตใจคนนะครับ ไปดูไป ดูเผินๆจะไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นอะไรนะว่าไม่นึกว่าจะมีท่านจะมียานวิเศษอะไร เหมือนพระทั่วไปนะครับนั่งคุยอะไรไปเรื่อยท่าน นะครับสูบบุหรี่อะไรต่างๆนะครับดูไม่ออกนะใครมาใหม่ๆดูไม่ออกแต่คบไปนานๆก็จะยิ่งประหลาดใจ นะครับประหลาดใจหลายครั้งเวลาท่านทักท่านทายมาเนี่ยก็จะงงเอ๊ะอะไรวะคิดในใจทำไมท่านรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแปลกดีเหมือนกัน ในด้านหลังก็เป็น ยันครูท่านนะนะ เนื้อตัวอหลวงพ่อสุพจน์นะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อทองฝาบาททองทิพย์มานะฮะ นะครับท่านเสกก่อนละสังขาร นานหลายปีท่านก็ละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับ นะครับเหรียญนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นหลวงปู่ทวดขนาดเก๊ยังศักดิ์สิทธิ์เลยนี่เป็นทั้งหลวงปู่ทวดแล้วก็ หลวงพ่อสุพจน์เสก นะครับโดยเป็นพระเกจิที่มีพลังพุทธานุภาพสูงนะครับ พุทธคมสูงนะครับ น่าเลี่ยมใช้มากนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและที่ไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ